The Power of Muslimah มุสลิมะกับการทำงานเพื่อสังคม พลังของมุสลิมะมีความสำคัญยังไงบ้างในการที่จะช่วยเปลี่ยนแปลง ช่วยขับเคลื่อนสังคม คำว่า power นี้มีการถูกพูดถึงไว้ในอัลกุรอานไล่ตั้งแต่ซูเราะห์ที่ 1 จนถึงซูเราะห์ที่ 114 มีทั้งหมด 45 จุดด้วยกัน จุดแรกปรากฏในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะที่ 115 และจุดสุดท้ายคือจุดที่ 45 ปรากฏในซูเราะห์อัลบาลัดอายะที่ 5 ความน่าทึ่งของเรื่องนี้คืออะไร ในทาง Dictionary นะคะของ Cambridge นิยามความหมายนี้มันคือความสามารถในการควบคุมมวลชน หรือสถานการณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นภารกิจสำคัญของ 3 เสาหลักนี้เลยก็คือด้านสื่อสารมวลชน เศรษฐกิจแล้วก็การเมือง ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยล้วนแต่ปรารถนาใน power นี้ไม่ว่าจะเป็นสมัยของนบีมูซา ฟาโรห์นี่ปรารถนาใน power อย่างมาก หลักฐานที่ปรากฏอยู่เรื่องของการพยายามจะได้ power ให้เทียบเคียงกับพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าย้อนกลับไปราว 5,000 ปีที่ผ่านมาสมัยนบีอิบรอฮีม ผู้คนเนี่ยก็ต่างกระหายใน power เหมือนกัน แล้วก็ทรนงใน power ของตัวเอง ขณะที่ยกตัวเองขึ้นมาเสมอพระเจ้า แต่อัลลอฮ์ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าพระองค์คือผู้เป็นเจ้าของ power ที่แท้จริง เจ้ามิได้มองดูผู้ที่โต้แย้งอิบรอฮีมในเรื่องพระเจ้าของเขาดอกหรือ เนื่องจากอัลลอฮ์ได้ทรงประทานอำนาจแก่เขาขณะที่นบีอิบรอฮีมได้กล่าวว่าพระเจ้าของฉันนั่นคือผู้ที่ทรงให้เป็นและทรงให้ตายได้ เขากล่าวว่าข้าก็ให้เป็นและให้ตายได้ อิบรอฮีมจึงกล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงนำดวงอาทิตย์มาจากทิศตะวันออก ท่านจงนำมาจากทิศตะวันตกเถิด และผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นก็ได้รับความงงงวย และอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงประทานแนวทางที่ถูกต้องแก่บรรดาผู้อธรรมทั้งหลาย
جادك الغيث إذا الغيث
นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ผู้ใดต้องการอำนาจ
هما يا زمان
ดังนั้นอำนาจทั้งมวลเป็นของอัลลอฮ์คำกล่าวที่ดีย่อมจะขึ้นไปสู่พระองค์ และการงานที่ดีนั้น พระองค์ทรงยกย่องสรรเสริญมัน บรรดาผู้วางแผนชั่วร้ายทั้งหลาย พวกเขาจะได้รับการลงโทษอันเจ็บแสบ และแผนการของชนเหล่านั้นย่อมจะพินาศ นี่คือเตาฮีดคือการให้เอกภาพแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการเชื่อมั่นใน power ของพระองค์ รู้ว่าตัวเองจะต้องพึ่งพา power ใคร แก่นสารสำคัญที่มุสลิมจำเป็นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน จึงจะนำไปสู่การขับเคลื่อน หรือว่าบริหารจัดการ power ต่างๆ ได้ถ้าเราเข้าใจคลาดเคลื่อนไปตรงนี้ หรือว่าไม่วางใจใน power แด่พระองค์อย่างเต็มที่ ตรงนี้แหละค่ะคือจุดที่จะเป็นจุดอ่อนหรือจุดบอด หรือว่าจุดที่ทำให้เราอ่อนแอในการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการเรื่องของตัวเอง ครอบครัว หรือแม้กระทั่งเรื่องของสังคม ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ สตรีคนแรกที่เป็นผู้ทรง power ที่สุด คือสตรีที่อยู่เคียงข้างท่านนบี ในวันที่ท่านนบีต้องประกาศอิสลาม นั่นคือท่านหญิงคอดีญะห์บินตุคุวัยลิดเป็นผู้ที่ถือฟันเฟืองด้านเศรษฐกิจ ท่านคือผู้หญิงที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนี พลังอำนาจหรือว่า power ค่ะ คือคนที่สามารถที่จะจัดการบริหารทางด้านการค้าได้อย่างทรงประสิทธิภาพ ท่านได้เลือกท่านนบีให้มาเป็นคู่ครอง ทั้งสองคนตกลงปลงใจร่วมกัน 1. ท่านนบีมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์เหมือนกัน เติมเต็มทั้งสองด้านทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ชายขับเคลื่อนด้านหน้า หญิงขับเคลื่อนด้านหลัง และที่สำคัญที่สุดคือ ในการบริหารจัดการธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองคน การค้า ทุกอย่างต้องการความซื่อสัตย์ และนี่คือพลังที่หนุนนำให้ทั้งท่านหญิงคอดียะห์แล้วก็ท่านนบี สามารถที่จะปฏิรูปสังคมในเรื่องของการค้าเนี่ยได้อย่างแข็งแกร่งมากๆจนกระทั่งเมื่อเกิดคราวที่ท่านนบีต้องต่อสู้กับการยืนหยัดในสัจธรรม วินาทีนั้น power ที่ท่านหญิงคอดียะห์ใช้ ไม่ใช่ power ที่ออกไปสู้ ออกไปแข็งกร้าว ออกไปต่อต้าน แต่คือ power ที่เป็น soft power ที่ปัจจุบันนี้ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยค่ะมีการพูดถึงอย่างเยอะมาก คือพลังของความรัก พลังของความเมตตา พลังของความอบอุ่น พลังของความดีงาม ที่มีการส่งต่อ และเป็นแรงกระเพื่อมเล็กๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและนี่คืออิสลามค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญที่มุสลิมะห์จำเป็นต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ ถ้าวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังมีโอกาส เริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มสร้างตัวเองใหม่ อย่าอายที่จะกลายเป็นคนที่ถูกสังคมบอกว่า โอ๊ยแคร่งจัง อย่าอายที่จะกลายเป็นคนที่เริ่มใส่ถุงเท้า เริ่มคลุมฮิญาบ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวและมันเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมองเห็นในเจตนา และพระองค์ทรงรอที่จะสรรเสริญเราอยู่เรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตอย่างผู้ที่เป็นปัจเจกชนที่ดี เรามีอิสรภาพในการที่จะเลือกนับถือ เลือกเชื่อมั่น เลือกที่จะยืนหยัด นี่คือผู้ที่มีอิสรภาพที่แท้จริง นี่คือผู้ที่มี power ที่แท้จริง พลังในหัวใจนั้นจะมาได้ก็ต่อเมื่อผู้เป็นเจ้าของหัวใจอนุญาต ต่อให้พี่น้องไปปรึกษาโค้ชต่างๆ108 พันล้านโค้ชปรึกษาเขาต่อให้จ่ายเป็นแสนเป็นล้าน เขาไม่สามารถที่จะให้พลังในหัวใจของเราได้ พลังในหัวใจ ยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือผู้ที่เป็นเจ้าของหัวใจของเรา คือผู้ที่เป็นเจ้าของพลังทั้งมวล
When you call on Allah, making constant dua, making dua.
สิ่งที่สำคัญมากๆ คือการเติมความรู้และใคร่ครวญในพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา